เปิดแล้ว TMX สองพันยี่สิบสี่ รวมซัพพลายเชนธุรกิจการจัดงานแสดงสินค้าทุกสาขา Business Matching ตลอด สอง วัน คาดเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ล้านบาท เปิดแล้วอย่างยิ่งใหญ่ครั้งแรกในไทย Thailand MICE Exchange สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้โครงการ Thailand Business Exchange งานแสดงผลิตภัณฑ์บริการและนวัตกรรมสำหรับอุตสาหกรรมการแสดงสินค้า อีเวนต์และการประชุมแบบครบจบในงานเดียว เปิดเวทีพบปะแบบ บี ทู บี หวังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ ผ่านการจัดงานแสดงสินค้าและประชุมองค์กรค้า สอง วัน สร้างมูลค่าการซื้อขายไม่น้อยกว่า สี่ร้อย ล้านบาท ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พิรัตฮอลล์ หนึ่งถึงสาม ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค ทั้งนี้เพื่อให้ทิศทางผลักดันเศรษฐกิจไทยมีแรงขับเคลื่อนระดับสากล รัฐบาลได้ประกาศวิสัยทัศน์ Ignite Thailand มุ่งพัฒนาประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของภาคอุตสาหกรรมแห่งอนาคต จึงเป็นโอกาสทองของการเติบโตสำหรับอุตสาหกรรมไมซ์งานแสดงสินค้า งานประชุมองค์กร งานท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัล และงานอีเวนต์ เพราะการจัดงานไมซ์เชิงธุรกิจ คือเวทีผลักดันการพัฒนาและการดำเนินธุรกิจของอุตสาหกรรมแห่งอนาคต ปัจจุบันประเทศไทยนับเป็นจุดหมายอันดับหนึ่งในภูมิภาคอาเซียนและอันดับสี่ของเอเชียสำหรับการจัดงานแสดงสินค้านานาชาติ ทั้งนี้งาน Thailand MICE Exchange สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นอีกหนึ่งกลไก ที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับการทำงานภายใต้กรอบ Public Private Partnership หรือ พี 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 คือการร่วมมือเป็นพันธมิตรเพื่อความสำเร็จทางธุรกิจของอุตสาหกรรมไมซ์ไทยค่ะ
ครับก็งานนี้จัดขึ้น สอง วันนะครับผม สิบเจ็ด สิบแปด นะครับเราคาดการณ์ว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานเนี่ยกว่า สองพัน คนนะครับน่าจะสร้างรายได้กว่า สี่ร้อย ล้านบาทนะครับแต่ว่าผมว่าที่สำคัญเอ่อเป็นการไฮไลท์ศักยภาพของผู้ประกอบการในประเทศนะครับในด้านไมซ์การจัดนิทรรศการต่างๆ จะเห็นได้ว่ามีความเข้มแข็งมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีเป้าหมายเดียวกันนะครับก็คือพยายามจะยกระดับประเทศไทยให้เป็นที่หนึ่งในอาเซียนให้ได้ในด้านการจัดงานสัมมนาระดับนานาชาตินะครับผมก็ก็เราก็ทำทุกวิถีทางครับตั้งแต่หนึ่งเราปลดล็อกด้านวีซ่าให้นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยเอ่อเดินทางเข้ามาได้สะดวกขึ้นนะครับเพิ่มจำนวนเข้ามาเพิ่มการใช้จ่ายต่อครั้งนะครับผมแล้วที่สำคัญเราก็ทำงานร่วมกับ ที เซ อี แล้วก็ภาคเอกชนอย่างใกล้ชิดนะครับในการเนี่ยดึงงานใหญ่ ๆ เข้ามา แล้วก็ในปีหน้าท่านนายกก็ตั้งเป้าว่าจะต้องเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวที่ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งคอนเสิร์ตใหญ่ๆ มีอีเวนต์ organize ใหญ่ๆ ที่เราจะพยายามจะเอาเข้ามาในประเทศ เราจะดึง festival ขนาดใหญ่ของโลกเข้ามาอยู่ในประเทศไทย
ครับงานนี้เป็นงานแรกที่ผมว่าเป็น พี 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 แบบแท้จริงจริง ๆ ก็คือว่าเรามีภาคเอกชนนะครับ โดยสมาคม ที อี เอ เนี่ย support ในเรื่องของพื้นที่จัดงานโดยไบเทคเนี่ยให้พื้นที่ฟรีนะฮะซึ่งถือว่านี่เป็นการจัดที่แบบร่วมโดยเอกชนลงขันด้วยอย่างเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนผมคิดว่าเป็นความภูมิใจของพวกเราในอุตสาหกรรมไมซ์ด้วย เพราะว่าผู้ประกอบการที่มาเนี่ยเรารู้จักกันหมดก็จริง แต่มันเป็นการ ที่เรามาโชว์ของนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เรามีแล้วเราก็ มี stakeholder มากมายเข้ามาด้วย อย่างเช่นกลุ่มนวัตกรรมสตาร์ทอัพซึ่งเป็นรุ่นใหม่ เพราะว่างานนี้เราไม่ได้ทำเฉพาะรุ่นเราแล้ว เป็นเรื่องของ Gen Z ที่เราดูว่าอนาคตเนี่ยเทรนด์นะในเรื่องของ MICE Foresight เราก็จะมีสัมมนาด้วยเนี่ยมี speaker มามากกว่า ห้าสิบ session ด้วยกันเนี่ยในการที่จะอัปเดตนะครับแล้วก็ดูถึงอนาคตของ MICE เพราะฉะนั้นผมคิดว่างานนี้คือนวัตกรรมแห่งการจัดงานที่แท้จริงครับ
ค่ะและสำหรับ exhibitor ที่มาจัดแสดงเนี่ยค่ะจะมีจำนวนเท่าไหร่ยังไง
Exhibitor มีทั้งหมดตอนนี้ร้อยนะครับร้อยกว่า Exhibitor นะครับที่เข้ามาก็มีทั้งในส่วนของ บริษัทการจัดงานนะครับ venue ทั้งหมดมากันหมดนะครับศูนย์ต่างๆในการจัดงานจัด Exhibition จัดการประชุม มีโรงแรมมีกลุ่มพัฒนาสตาร์ทอัพแล้วก็ยังรวมไปถึงมีโรงละครนะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางในเรื่องของ MICE หรือการจัดงานมากันหมดครบ
ความรู้สึก
ค่ะ คอนเซปต์ของเราก็อยากจะ drive เอ่อประเทศไทยให้เป็น MICE destination ที่ใช้เรื่องของ innovation กับ sustainability นะคะ เราก็มีเอิ่ม vision ที่จะผลักดันเรื่อง regenerative exhibition ก็จะมี showcase ว่าเอ่อทางด้านผู้จัดงานสามารถ showcase ยังไงได้เพื่อให้ให้ให้เป็นการรักโลกนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็น inspiration สำหรับเอ่อรุ่นรุ่นต่อ ๆ ไปในการทำธุรกิจทางด้าน exhibition ค่ะ
สำหรับไฮไลท์ในการจัดงานในครั้งนี้มีไฮไลท์อะไรบ้างคะที่น่าสนใจเนี่ย
ไฮไลท์นะคะก็ถือว่าเป็นการตกแต่งบูธแบบสวยงามและแบบเทรนด์ใหม่ๆ ที่อาจจะไม่เคยจัดหรือเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะสำหรับผู้ที่ประกอบการไม่ว่าจะเป็น Exhibitor อยู่แล้วเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมงานเพื่อจะอัปเกรดวิธีการ showcase งาน แล้วก็มีการใช้ innovation หรือ tech companies อะไรที่จะมาทำให้ อาร์ โอ ไอ ของการออกงานดีขึ้นนะคะ แล้วก็มี conference track มีกูรูหลาย ๆ ด้านมาพูดคุยให้กับวงการทั้งในธุรกิจ exhibition เองกับนอกวงการค่ะ
อ่ะสุดท้ายนี้อยากให้ฝากเชิญชวนนะคะให้ผู้ประกอบการที่สนใจเนี่ยค่ะก็คือมาร่วมในงานนี้ค่ะ
ค่ะงานเรามี สอง วันนะคะ ก็อยากจะให้รีบลงทะเบียนแล้วรีบมาแล้วก็อยู่กับเราทั้งวันทั้งคืนค่ะ